ฝันว่าจับปลาไหล คำทำนาย ถือได้ว่าเป็นฝันดี เพราะปลาไหลไม่ใช่ใครที่จะจับได้ เพราะด้วยลักษณะของมันแล้ว จะมีความลื่นไหล ทำให้จับได้ยาก หากฝันว่าจับปลาไหลได้ คำทำนายว่าไว้ว่า การงานจะได้รับการชื่นชมยกย่องจากหัวหน้า งานที่ทำอยู่มีผลงานที่ดี ทำให้มีชื่อเสียง ธุรกิจค้าขายส่วนตัว เจริญเติบโตรุ่งเรือง มีคนรู้จักเยอะขึ้น ทำให้ธุรกิจขยับขยายได้มากขึ้น คนที่คิดอยากเปลี่ยนงานใหม่ มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ที่ดี หรือได้เลื่อนตำแหน่งที่ดีกว่าเดิม ถึงงานจะดี แต่เงินไม่ได้ดีตาม ซึ่งมีโอกาสที่เงินจะขาดมือ ต้องวางแผนให้ดี คนโสดระวังจะไปปิ๊งปังคนมีเจ้าของ ซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เลขเด็ดนำโชค 47 48 418 708 748 ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปของช่องเราค่ะ